โอ้โหแม่ปูเป้ขนกระเป๋าอะไรเนี่ยครับเยอะแยะจะไปไหนครับเนี่ย
เราจะไปเชียงรายค่ะ แม่นะคะ จะไปซื้อภูเขา
โอ้โหซื้อภูเขา
ซื้อที่ดินเราจะไปดูที่ดินนะคะ ไปซื้อที่ดินเพราะว่าแม่จะไปอยู่เชียงรายแล้ว
โหนึกว่าจะไปซื้อภูเขาแม่ก็มีหนึ่งลูกแล้วไปซื้ออีกลูกก็สองลูกไหวเหรอ
เอา เราไปดูที่เราก่อนว่าที่เราอยู่บนภูเขาหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเราอยู่บนภูเขาเราก็ซื้อภูเขาจริง
อ๋อนี่ยังไม่ได้ดูที่
ๆ ยังไม่ได้ดู
แต่จะไปซื้อแล้ว
แต่ซื้อแล้วตัดสินใจซื้อแล้วค่ะ
โอ้โห เฌอแตมเฌอแตมจะไปเป็นชาวเหนือแล้วลูก
เฮ้ย
ตอนย้อนตาตอนย้อน
<laughs>
เออขอโทษนะคะ ไฟเชียงรายเช็คอินได้หรือยังคะ
เฮ้ยแม่ปูเป้
ฮะ
ตัวร้อนเปล่าครับเนี่ย
น้องไม่ตอบ
เขาเป็น backdrop
เอ้าอุ้ยตาไม่ดีแต่ต้องเปลี่ยนแว่นแล้วว่า
โอ้โห โอ้โหสวยป่ะล่ะเนี่ย
สวยครั้งนี้นะคะ เราบินกับเวียตเจ็ทอีกแล้วสายการบินในดวงใจของพวกเราเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ก็ปริ้นตัวการเดินทางของเรามาแล้วนะคะแล้วก็มีปริ้นหมอพร้อมประวัติการฉีดวัคซีนของทั้งสามคนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลย
รู้ไหมเชียงรายอยู่ภาคอะไรภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้
ภาคเหนือ
ถูกต้อง
รู้ได้ไง
นี่พ่อทึ่งนะเนี่ย <laughs> แล้วนี่เอากระเป๋าไปกี่ใบเนี่ย
โอ้จริงจริง เนี่ยค่ะเนี่ยเราไป
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่
ห้า
ห้า นับไป
หกหกใบนะฮะไปกี่วัน
ไปห้าวันสี่คืน
โอ้โห สงสัยจะไปซื้อทั้งจังหวัดอะเนี่ย
คือรู้สึกว่าเราอะมี plan เยอะเราอยากไปหลายที่
เออ
ก็เลยแบบแล้วแต่ละที่อะก็อยากจะให้เฌอแตมแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เข้ากับตรงนั้น
อ๋อเลยขนไปเยอะ
อันนั้นอะกระเป๋าเสื้อผ้าเฌอแตม
โอ้โห
อันนี้กระเป๋าเสื้อผ้าพ่ออันนี้กระเป๋าเสื้อผ้าแม่นี่นี่เดี๋ยวเราต้องไป
<laughs>
gate นี้ gate บี สอง เครื่องขึ้นนะบ่ายโมงสี่สิบห้าแต่ว่าเขาให้ไปตอนบ่ายโมงตรงนี่ไงเขาให้ไปถึงที่ gate บ่ายโมงตรง
ทำไมรีบจังเลยครับแม่ปูเป้
เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วค่ะเดี๋ยวจะไป gate ไม่ทันแล้วเราไปที่ gate บี สอง นะคะ
เอาเฌอแตมไปแล้วไม่รอเลย
จะตามไปแล้วจะตามไปแล้ว
เฌอแตมไปถูกกันนะ
นั่นสิรู้ไหมว่า บี สอง อ่ะ
แต่เดินทางครั้งนี้คนมาสนามบินเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะตอนแรกนึกว่าจะไม่เยอะนะแต่มาถึงก็โอ้เยอะอยู่
เออ เฮ้ยดูสิร้านอาหงร้านอาหารก็กลับมาเปิดกันเยอะแยะแล้ว
โยน่ากินจังเลย
ครั้งก่อนมานี่ไม่มีร้านอาหารเปิดเลย
เงียบกริบเลยค่ะ
เออนี่เป็นการเที่ยวครั้งแรกของปีนี้ของเราเลยนะขึ้นไปเหนือสุดเลยนะ
ส่วนมากเราจะเที่ยวทางใต้ๆไม่ค่อยขึ้นเหนือหรอก
คึกคักคึกคักร้านอาหารเปิดหมดแล้ว
เราต้องรีบไม่ใช่หรอ
เออตกลงไม่รีบแล้วใช่ไหมเห็นของกินช้าเลย <laughs> ที่เชียงรายมีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตารู้ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
สิวครับ
โอ้ยังเข้าใจแล้ว มันมีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาอ๋อ
อ๋อสถานที่เที่ยวอ่ะเหรอก็มีวัดสวยๆเยอะมีคาเฟ่สวยๆเยอะ เมื่อกี้แม่ยังรีบอยู่เลยอ่ะแม่เจอของกินแม่ช้าเลยอ่ะ
แตม แม่ซื้อนี้ฝากเผื่อเฌอแตมกับพ่อที่เป็นเนี่ยที่เป็นโดนัทไส้กรอกอ่ะ
คือแม่ก็ถือว่าตกเครื่องบินไม่เป็นไรขอให้ท้องอิ่มไว้ก่อน
เขากิน ตั้งแต่เช้าแม่ยังไม่ได้กินเลยเลยอ่ะ
ซื้อนี่ไปกินบนเครื่องบินได้เหรอครับ
เดี๋ยวมีเวลาแป๊บหนึ่งก่อนขึ้นเครื่องกินก่อน
เออกินก่อนขึ้นเพราะว่าครั้งก่อนจำได้ว่าขึ้นเครื่องเขาห้ามกิน
รองท้อง เขาไม่เขาให้ใส่หน้ากากตลอดเวลา
ใช่เนี่ยเครื่องเรามาแล้วลูกเนี่ยค่อยๆเคลื่อนเข้ามาเดี๋ยวเขาจะมาจอดตรงล็อกนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเปิดประตูตรงนั้นประกบประตูเครื่องบินแล้วเราก็เดินเข้าทางนี้ อ้าวแม่ปูเป้อิ่มแล้วเหรอครับ
อิ่มแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมพร้อมที่จะขึ้นแล้ว
นี่ไงเฌอแตมเขาขยื่นไปแล้วเห็นปะ นี่ไงเขาเรียกอะไรนะงวงช้างใช่ไหม
งวงช้าง
เนี่ย
ว่าได้เกียรติ แต่โอ้โหว่าแม่เป็นช้าง
เฮ้ยมีนักบินดูแผนที่อยู่บนเครื่องบินด้วยเขาเอาแผนที่มาบังกระจกไว้อะ
เฮ้ยเขาไม่ต้องดูแผนที่
อ๋อเหรอ
ตลกโย
อ๋อเขาไม่ได้ดู Google Map เวลาเดินทางอ่ะ
บ้า
คือมันเป็นรูปภาพ
ก็ไม่ต้องกดแล้วก็ไปเลยเปล่า
อ๋อเหรอเอานึกว่าดู Google Map
เดี๋ยวเรานั่งท่านหน้าหน้าเปิดไปถามนักบินได้เลยถามว่าดูแผนที่เหรอ
อืม
<laughs> กูก็แบบเคยไปทางไหนเหรอ
นี่ไงกบปุ๊บเรียบร้อย ต่อไปนี้เขาจะไม่เรียกงวงช้างแล้วนะอันนี้เขาจะเรียกงวงเป้
งวงแม่ปูเป้
งวงแม่ปูเป้
ทริปนี้เฌอแตมดูเหงาเหงาไหม
ไม่ได้เดินทางแบบว่าครอบครัวเดียวมานานแล้วปกติเราไปเราจะมีเพื่อนไปเที่ยวด้วย
ใช่ ใช่
น้องร้อยแก้วอย่างนี้นะ
ใช่ก่อนอันนี้ก็มีน้องเพลินแล้วครั้งนี้เราจะเที่ยวกันสามคนเหรอคะ
อ่าไม่ได้เที่ยวกันสามคน
เรามีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปถึงโรงแรมหรูๆของเราแล้วจะบอก
ว่า
หรู
หรู
หรูด้วยโรงแรมเราหรูนะ
สุดหรู
หรูสุดในเชียงรายอ่ะ
เชิญค่ะ A B C ด้านขวา D F ด้านซ้ายนะคะ
ไหนที่เขาบอกว่าไงลูก A B C ด้านขวา E F ด้านซ้าย
คุณพ่อชอบแอร์สายการบินนี้เพราะว่าน่ารัก
แอร์สวย ฮะ
สวัสดีค่ะเลขที่นั่งเท่าไหร่คะ
สวยค่ะ
สวย
น่ารักสดใสอะค่ะ
อ่า
เลขที่นั่งเท่าไหร่คะสามสิบห้าโซนด้านหลังเลยค่ะ
แล้วก็สายการบินเวียตเจ็ทอะดูแบบมีความวัยรุ่นอะดูเพลงดิ
เออ เหมาะกับพวกเรานะ
<laughs> เหมาะกับพวกเราเลย
เป็นครอบครัววัยรุ่นเนี่ย
ใช่
บนเครื่องบินนี่เขาป้องกันเต็มที่เลยนะครับแม่ปูเป้
ใช่ค่ะเหมือนเดิมนะคะก็คือต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีให้ทานอาหารบนเครื่องบิน
ยังกินไม่ได้โชคดีกินมาแล้ว
อืมด้วยความรวดเร็วนี่เราบินกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราก็จะถึงเชียงรายแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างค่ะ
<laughs>
นี่นะคะตอนที่เราจะขึ้นเครื่องอ่ะเขามีประทับตาเป็นประทับตาว่าจังหวัดเชียงรายนะคะพอมาถึงอ่ะเราก็ต้องโชว์ตาประทับให้กับเจ้าหน้าที่ดู
อ่า เพราะว่า
ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่เราต้องเข้าซอยนี้โยผิดซอย
อ้าวผิดซอยเหรอ
อันนี้ประทับเพื่ออะไรอ่ะ
มันผ่านการตรวจสอบวัคซีนมาเรียบใช่
โควิดอ๋อโอเค
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เขาตรวจจะตรวจสอบตอนต้นทางมาถ้ามีตาประทับแล้วก็ออกได้เลย
อ่า ใช่
ถ้าไม่มีก็ต้องมากรอกแบบฟอร์ม
อ่าก็ต้องมาจัดการที่นี่นะคะมากรอกแบบฟอร์มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะเข้ามาคือว่าไม่ให้เสียเวลาตอนมาถึงไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มอะก่อนขึ้นเครื่องก็ประทับที่เรียบร้อยเลยเลือก
เออ
เอาไปเอาไว้นี่
อะไรเลยเอาไปไหน
มาถึงเชียงรายปุ๊บก็ซื้อของกันเลยเหรอครับ
เฌอแตมหันมาปุ๊บเห็นกระเป๋า
อยากได้
ถูกใจขึ้นมาทันที
เออ
ถูกใจเพราะมันเหมือนเอนคันโตค่ะมาลาเบล
ดีดีดีเดี๋ยวไปเที่ยวกันแล้วก็จะได้ห้อยอย่างนี้ไปเป็นสาวเจ้าเหนือนะ
ต้องหาชุดเหนืออีกสิงั้นอะ
แบบนี้
ไหนเขาดูหน่อย ลายเฟี้ยวฟ้าวน่าดูเลย โอ้โห แม่ปูเป้มีคนมารับเลยเหรอครับ
ใช่แล้วเนี่ยนะคะรถโรงแรมมารับเราถึงสนามบินเลยครั้งนี้นะคะเราพักกันที่โรงแรม The Riverie เชียงรายนะคะ by Katathani นะ
อำนวยความสะดวกให้เราถึงที่เลย
ใช่แล้วโรงแรมสวยมากเดี๋ยวทุกคนไปดูโรงแรมกับแม่กัน
อร่อยไหมอ่ะพ่อดูดคำสิ
โอ้ขี้หวงจากสนามบินนะคะไปถึงโรงแรมเราประมาณยี่สิบนาทีเท่านั้น
<laughs> อืม
โรงแรมเรานะอยู่ริมแม่น้ำกกด้วยนะสวยมากแล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะที่เดี๋ยวเราจะไปสนุกกันนะ
ที่สำคัญเดี๋ยวเราจะมีแขกเซอร์ไพรส์
ใช่เราไม่เที่ยวกันแค่สามคนแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
เราจะไม่หวนที่เรากับสามคนค่ะ
ครั้งนี้เราจะเจอใคร
เฉลยเลยไหม
ไม่เฉลย
ใช่งั้นเดี๋ยว
เพราะยังก็ไม่รู้
โอ้
เออ
โรงแรมสวยมาก
<laughs> สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากแล้วเชียงรายนะคะเป็นเมืองศิลปะนะเรานั่งรถมาจะมาถึงโรงแรมนะเห็นวัดสวยๆเต็มเลยอ่ะเขาบอกว่าตอนกลางวันอ่ะอากาศไม่เย็นเท่าไหร่แต่นี้มาถึงโรงแรมแม่ก็หนาวแล้วนะคนลุกซู่ซ่า
อืม แอร์เปิดเย็น แอร์โรงแรม
ไม่ใช่ ข้างนอกเย็นตั้งแต่ข้างนอกแล้ว
<laughs> เออน่ามาเที่ยวเนาะ
มากน่ามาเที่ยวค่ะเราจะต้องมาถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายกัน
ไป เช็คอิน เช็คอิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเสิร์ฟน้ำ
Welcome drink
อ่าเป็นน้ำขิงกระชายค่ะทำเองค่ะ
อร่อยไหม
อืมชื่นใจ
เห็นมีแม่น้ำด้วยเหรอครับแม่ปูเป้
ใช่เพราะอยู่ติดแม่น้ำกก
ไปดูกันอืม
เฮ้ยโยสวยอะมามามาทำไม นึกถึงโรงแรมที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อย่างไรก็ไม่รู้นี่ไงคะแม่น้ำกกที่บอกอยู่ติดแม่น้ำกกวิวโรงแรมก็จะเป็นแม่น้ำเลยแล้วก็จะมีภูเขาด้วย
อืม มีสวนน้ำตรงนั้น
โอ้ย สระว่ายน้ำเลิศมากเฌอแตมมีสวนน้ำแม่ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำแม่มา โอ้ยนั่นไงน้ำกำลังเทเลย
เธออยากเล่นอ่ะอยากเล่น
ได้นะวันนี้เล่นได้ไปชวนไปชวนแขกพิเศษของเราเล่นสิ
นี่อันนี้อะไรอ่ะ
เออ
แม่น้ำค่ะตรงนี้คือแม่น้ำ
ฉันอยากเล่นแม่น้ำ
แต่อยากเล่นแม่น้ำเลยยากไปนู่นเล่นสระว่ายน้ำศูนย์เก้า
หลงทางเหรอครับ
ไม่ได้หลง
ลงทางแน่นอน
ยังค่ะยังไม่หลง
คือโรงแรมใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วยนะคะ
นี่เราเดินมาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่ถึงห้องนอน
ก็เกินไป ใกล้ละห้าสองศูนย์เก้าเดินอยู่ในโรงแรมเนี้ยเรารู้สึกถึงโรงแรมดิสนีย์ฮ่องกงจริงๆคือโรงแรมฮ่องกงอะนะที่แม่พูดอะก็คือโรงแรมที่เป็นปราสาทเจ้าหญิงอะอันนั้นน่าสไตล์แบบนึกถึงเลย
เออจริงจริง เออ
ฉันอยากไปมากเลยอ่ะพอลิฟเขาแบบว่าฮุสกามิสกา ฮุสกาว้าว
โอ้โห
เตียงสองชั้น
จริงเปล่า
สวยงามงามสวย
เตียงสองชั้น
เอ้ยจริงด้วยเฌอแตมมีเตียงสองชั้น
เธอจันอยากปีน
ปีนเลยเหรอลูก
เธอปีนตรงนี้ได้ทั้งวันแล้วค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
เดือดร้อนแล้วอ่ะ ไม่รู้จะนอนตรงไหนเตียงเยอะ
คือด้านหลังสวยอ่ะสวยอ่ะตรงนี้นะคะเป็นเตียงสองชั้นของเด็กนะเป็นโซนเด็กไปแล้วห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะก็จะมีอ่างนะคะ ให้เราเล่นกันนะคะ มีโซน shower ตรงนี้ก็คืออ่างล้างมือ ก็โถของเราอยู่ตรงนี้
เอ้า ลูกตกเตียงเฌอแตมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ตู้เสื้อผ้า
เฮ้ยนี่ตู้เสื้อผ้าก็เหมือนของเอลซ่า
ใช่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำ
ตู้เสื้อผ้า
ห้องน้ำอะไรนั่นไม่ใช่
อย่าพึ่งอันนี้อย่าพึ่งห้องอะไรอ่ะ
ห้องแห่งความลับ เฮ้ย ใครเนี่ยฮะ อาแอนอาแอน
เข้ามาห้องได้ยังไง
โอ้ทะลุมาห้องนี้เลย
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ของเราแล้วค่ะ
เออนี่เรามาเที่ยวกับอาแอนกับพี่อันนา
ใช่อาโต้ด้วย
พี่อันนาอยู่ไหนเนี่ย
พี่แอนนาไม่พอพี่แอนนา
พี่อันนาหลบพี่อันนาหลบเป็นมัมมี่
เฌอแตมมันมีปัญหาแล้วแม่ยังไม่มีเตียงเลย
เตียงพ่อกับแม่อยู่ไหน
เราอะนอนข้างบนเฌอแตมนอนข้างล่าง
ไม่อะพี่อนานอน
เออ
โยอะนอนนี่เอ้า
ข้างบน
เอ้ยยังไง
เฌอแตมจะไปชวนพี่นามานอนแล้วอะ
อ้าวแล้วเป้นอนไหน
ไปนอนกับแอนมั้ง นี่อยู่นี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องนอนหลักของคุณพ่อคุณแม่นะจะเป็นห้องนอนเด็กนะ
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันมีเลื่อนปิดได้
อ๋อเป็นสไลด์
ก็คือปิดเป็นส่วนตัวเลยนะ
เออ
ผู้ใหญ่กับเด็กนะคะ
โอ้โห
นี่ก็เป็นห้องของเราสองคน
ดูวิวดีกว่า โหรับภูเขาเต็มเต็มอ่ะ
โอ้ โหภูเขาภูเขาโยซ้อนนั่นกี่ลูกดูดิสวยอะ
เออสวยมากในกล้องนี้ไม่รู้เห็นเปล่า
สวยจังเลยอะซ้อนๆแล้วห้องนี้นะเดี๋ยวตอนพระอาทิตย์ตกอะได้วิวพระอาทิตย์ตกเต็มๆเลยอะก็เลยห้าโมงครึ่งไปข้างล่างก็เป็นสวนสวยโย
เฮ้ยเหมือนดิสนีย์จริงนะ
เนอะตอนนี้เราก็เที่ยวที่นี่แทน
อืม
มาง่ายกว่าไปฮ่องกงไอ้กลับห้องไม่ได้
ไอแอนเป็นไร เกาะ เกาะเหมือนตุ๊กแกมาดูห้องนี้มากดีกว่าอ๋อห้องนี้ก็มีเตียงแล้วก็มีเตียงเสริม
อันนี้ นู่น
อ่าเป็นคอนเน็กอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะเหมือนกัน
ตู้เสื้อผ้า โหนี่นี่เราอยู่กันกี่วันครับแม่ปูเป้
เราอยู่กันสี่คืน
มาทั้งทำธุระมาทั้งเที่ยวกันเต็มที่เลยแต่ตอนนี้หิวแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า
อ่า ใช่ อ่าถูกเดี๋ยวเราต้องหาอะไรกิน
แม่ปูเป้อยู่ยุโรปเลยเหรอครับเนี่ย
เหมือนยุโรปเลยป่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่ห้องอาหาร The Peak Wine and Grill ค่ะเราจะมาทานอาหารเย็นกัน แล้วบรรยากาศคือดีมากนะเดี๋ยวแม่พาไปดูโอ้ยโยสวยมาก
โอ้ my god
โหวิวภูเขาเฮ้ยมีหมอกด้วยอ่ะ
หมอกอะ
โหยังสวยอ่ะแม่ปูเป้
สวยมากๆค่ะแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกคือเราอ่ะรีบมากันหน่อยเพราะว่าเราจะมาดูพระอาทิตย์ตกภูเขาตกใส่ภูเขา
เออ เออ ตรงนั้นอะไรอะครับ
น่าจะเจ้าแม่กวนอิมไหม
เดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวกัน
เราต้องไป
อืมกินอาหารอร่อยอร่อยกับวิวบรรยากาศดีๆนี่ โอ้ย
ฟินอร่อย
โอ้โหเฌอแตมทนไม่ไหวอะลูกฮะ
ไม่ไหว
กินก่อนพ่อก่อนแม่อีกอะ
จริงๆพวกนี้เป็นของเรียกน้ำย่อยนะเฌอแตมไม่ควรจะอิ่มตั้งแต่ตรงนี้นะแต่คือแบบกินด้วยความอร่อยมากเลยสิ่งนี้น่าทานมาก
อืม
Spanish shrimp อันนี้คือ ตอร์ติล่านะคะ กับในเนี้ยจะเป็นที่ทานด้วยกันเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นมะเขือเทศกับอะโวคาโด
แม่ แม่จะเป็นไฟ
อ๋อเฌอแตมเขาบอกว่าอันนี้มาจิ้มอันนี้อร่อยมาก ก็คือที่เขาให้มาจิ้มกับเฟรนช์ฟราย
อืม
น่าจะแนวแบบเทาสั้นนะ
แล้วเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกกำลังจะลับขอบฟ้ากำลังจะหายไปกับแนวภูเขา
ฟินมาก ตอนนี้ห้าโมงห้าสิบสามนาทีนะคะ
วิวสวยมาก
อืม
นี่เราเรียกน้ำย่อยแล้วเดี๋ยวเราไปกินอาหารหลักกันดีกว่า
ยัง
นี่มากรีดเครื่องดื่มเราก่อนไหม
อ๋อ
แต่ทั้งหมดเนี้ยเป็นค็อกเทลนะคะ จะเป็นของผู้ใหญ่
ค็อกเทลก็คือมีแอลกอฮอล์อยู่ในนี้
มีแอลกอฮอล์ แก้วเนี้ย ตอนแรก ตอนแรกแก้วเนี้ย แม่ว่าโหสวยมาก สีชมพูนมนม
อันนี้สวยมากเลยค่ะ
แต่พออันนี้มาถึงอะค่ะ อันนี้คือน่ารักมาก
หรือว่าอันนี้เป็นนมชมพูด้วย
ไม่ใจหรอก ทานเล่นผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราไปทานหลักๆกันค่ะ
มื้อใหญ่มากเลยครับ
อลังการไหม
อลังการมาก
น่าทานสุดๆ คือแบบว่า นี่นะคะ มีฟัวกราด้วย อ๋อ สเต็กหมูนะคะ
แม่คะอะไรคือครัวปลาคะ
แซลมอนนะคะ
อะไรคือครัวปลาเหรอ
ฟัวกราคือตับห่านค่ะ ทางนู้นมีเนื้อวากิวนะคะ มีแกะด้วย เยอะมากนี่ซุป ซุปกุ้งแม่น้ำ คือเป็นอาหารยุโรปที่ perfect มากนะคะ มื้อนี้หรูหรามากนะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลย อันนี้คือแม่นั่งอยู่ข้างๆนี่คือแม่น้ำกก
มีเพลงเพราะๆฟังด้วยนะ
ใช่บรรยากาศดีอ่ะ นี่นี่นี่ฟัวกราฟัวกรา อืม อร่อยมาก
ฉันชอบอันนี้
อ่ะถูก วันนี้เฌอแตมเขาเพิ่งพูดว่าเขาอยากกินสเต็กหมู อาหารยุโรปที่นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะ ถ้าใครมาเที่ยวเชียงรายนะคะ แนะนำให้มาทานกันนะ เดี๋ยวแม่จะอยู่ที่โรงแรม The Riverie นะคะ เป็นเวลา ห้า วันเลย มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนะ คอยติดตามดูว่าพวกเราจะทำอะไรสนุกๆกันนะคะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ